ทำไมเทรนด์ผมสี Olive Ash ถึงเทรนดี้และมาแรงมากกับไลฟ์สไตล์ผู้หญิง เพราะไปประชุมงานก็ดูเป็นสาวสมาร์ทสุดคูล เพราะออกไปเจอแดดแล้วคุณจะกลายเป็นผู้หญิงมั่นใจไม่เหมือนใคร เพราะไปเที่ยวแล้วคุณยิ่งดูฮอตมากเวอร์
Beauty Hall of Fame twenty twenty-two.
The Winner BestHair Coloring Product สุดยอดผลิตภัณฑ์เปลี่ยนสีผมได้แก่ Liese Creamy Bubble Color สี Olive Ash
สีผมนี้ค่ะเป็นสีผมสุดฮิตที่เราสามารถทำเองได้ที่บ้านง่ายๆเลย หลังทำสีแล้วมีทรีทเมนต์แบบล้างออกให้ผมชุ่มชื่น สีผมติดทนนาน ใช้เวลาไม่ถึง หนึ่ง ชั่วโมงก็เปลี่ยนสีผมได้เป๊ะ ด้วยเทคโนโลยี Translucent Color ที่ทำให้ได้สีผมที่ดูละมุน ผมเป็นประกายที่สำคัญผมไม่เสีย เพราะนี่คือสีน้ำตาลเทาอ่อนเหลือบเขียวที่ฮิตจัดไปทั่วโลก สีนี้ช่วยให้ใบหน้าดูสวย bright ขึ้นได้ง่ายๆ ได้ทุกโมเมนต์ สวยทุกแสงตกกระทบเหมือนทำที่ซาลอนเลย